เปล่า
สะดุดรักนิดนึงค่ะ
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
เปิดตัวยิ่งใหญ่เวอร์
เปิดตัวดีกว่าทุกคนเลยนะ
ยังติดตาม
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เออ วันนี้มาร่วม
ค่ะ
วันนี้มาร่วมยินดีกับ My Only Sunshine
เป็นไงบ้างเอ่ย
กับ Lady ปาง
ค่ะ
คอลเลกชันใหม่เป็นไงบ้าง
อุ้ยสวยมากสวยมากค่ะคือจริงๆเห็นตั้งแต่แรกแล้วก็เนี่ยแบบใส่ชุดนี้มาคือเห็นชุดนี้คือปิ๊งเลย แล้วก็แบบคือติดตาม Only Sunshine มานานมาก แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยทุกชุดแล้วมันก็แบบ มันดูเป็นเรามากใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีเล็งอีกหลายชุดมากๆที่แบบอยากจะแบบ ได้สวมใส่
เพราะเราเป็น fashionista
ย่า
เอาเป็นว่าฝาก อัปเดตเลยละกัน
จ้ะ
ทำมาหากินอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็สิ่งอยู่ใน TikTok ค่ะถ้าเข้าไปใน TikTok ก็จะเห็นแกรนได้ตามแบบว่าตามใช่ เป็นคอนเทนต์
ค่ะ
ตลกบ้างสวยบ้างปนกันไป
เฮ้ยเราคนสวย
หรอ
เราคนสวย
อ๋อหรอ
แต่คลิปล่าสุดกับจันจีมาริโอคือสนุกได้ได้ยังไงเล่าหน่อยเขาเลือกใคร
เพื่อนรักเร็วโหด
เพื่อนรัก เป็นเพื่อนแท้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะก็คือ
สวัสดี
ใช่คืออย่างนี้คือไปเจอคือไปงานแฟชั่นโชว์ด้วยกันกับจันจี แล้วก็จันจีก็บอกตั้งแต่แรกเราว่าพี่โอจะมา กันก็แบบตอนแรกจะกลับแล้ว แต่ก็แบบ
ได้รอนิดนึง
รอละกันแล้วก็รอไป3 ชั่วโมงกว่า รอไป3 ชั่วโมงกว่า แต่ก็คุ้มค่าค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
ใช่ก็นั่นแหละก็ไปดูในคลิปกันเขาจะเพ้อเจ้ออะไรไปเรื่อยๆ บอกว่าพี่โอบอกให้อยู่รออะไรใด ๆ ไปเรื่อยไปเปื่อย
แต่
ใช่คือกัดกัดกับนางเฉยๆสนุกสนุก
เออ
คลิปแอ๊วแฟนเพื่อนนี่คนดูเยอะนะ
ใช่
คนดูเยอะนะ
ใช่คนชอบมาก
โอ้ยโหล
ใช่เพราะว่ามีคนเม้นว่าเอาอีกเนี่ย
เอาอี
เอาอีกเนี่ยเป็น20กว่าคอมเมนต์ใช่รู้สึกว่า
ก เออคำนี้เลยเราก็เลยยอมไม่ยอม
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็ได้ เออเอาอีกได้ได้
พี่โอว่าไงบ้างคะ
พี่โอเคไหม
พี่โอโอเคไหม
พี่โอโอเค
จริงป่ะ
หรือว่าเราเป็นตัวแทนชาวเน็ตที่แบบอยากจะแซวพี่จันจิอยู่แล้วเนี่ยชาวเน็ต
โอเค
เออ
เขาก็อยากจะแซวก็เลยให้แบบพี่แกนไปแซวแทนอย่างนี้หรือเปล่าเออเป็นตัวแทน
ไม่ คืออันนี้เป็นความในใจส่วนตัว
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับชาวเน็ตเลย เป็น inner ส่วนตัว
ล้วน
เออไม่ได้เป็นตัวแทนใคร
ล้วนๆ
ๆเออ
ใช่
เมื่อวานจะตีปากมาบอกว่าให้หาเองนะแล้วก็บอกว่า
โอ้โห
แฟนที่เหมาะกับเราน่าจะเป็นแบบบุรุษพยาบาลแล้วก็ตี
โอ้
จริงเหรอทำไมอ่ะ
สะดุด
ร้ายไหมร้ายไหม
มีหลักฐานอยู่ที่กองบคอย
จริงป่ะ
จันจีพูด
อ่ะฝากบอกจันจิหน่อยเลยกล้องทั้งกล้อง
อ่าอ่า
เออ
เยอะกว่าอ่ะบอกเลย
เราจะได้เห็นดีกัน
โอ้โห
เฮ้ยดูละครมากไปนะ ค่ะ
อ่ะเราไม่หาแฟนเป็นเรื่องเป็นราวกันเลยเราก็สวยปะนี่
คือเอาจริงๆก็อย่างนี้ก็แฮปปี้เหมือนกันหนูจะโสดมาจะ3 ปีเต็มแล้ว
โอ้ย
ใช่แบบที่ไม่ได้คุยกับใครแบบแทบไม่ได้คุยกับใครเลย
อืม
นะคะที่แบบศึกษากันเพื่อที่จะพัฒนาเป็นแฟนอะไรเงี้ย
อ่ะแต่หนุ่มไม่มาจีบบ้างเหรอเราสวยขนาดนี้เดินมาก็เฉิดฉายอะ
อุ้ยไม่มีอ่ะ
เอา
ไม่มีจริงๆไม่ได้แบบจ้อจี้หรือตอบดาราคือถ้ามีก็อยากอวดค่ะ
เออ
เออถ้ามีคนมาจีบอวดแล้วแต่นี่ไม่มีจริงๆ
เออ
ใช
แล้วสเปคแก่นเป็นยังไงคะ
ก็ลูกครึ่งค่ะ
อะไร
ลูกครึ่งเยอรมัน
โอ้
อายุประมาณสัก
เอ๊ะ 30กว่า
37 38
ชื่อมอมาครับ
ประมาณนั้น
โอ้ย
เอาจริง
พูดชื่อไหม
เจอเลย
บ้า
เออ
พูดชื่อไม่ได้หรอกก็รู้ๆกันอยู่
เออ อ่ะถ้ามีคนมาจีบเรายังไงคะ
ก็ต้องรับให้ได้อะค่ะ
รับเรา
ในความแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่คือคนอาจจะคาดหวังว่าเราก็จะเป็นเหมือนแบบ
ความแบบนี้เออ ขายสวย
เออใช
ขาย่ แบบ
เออใช่แต่ว่าจริงๆเราก็เป็นคนแบบเนี้ย
สวยๆเออ
ไม่รู้จะ
เป็น
เออใช่
โก๊ะ
เดินมาก็ยังสะดุดเลย
ใช่ มันก็เลยว่า
เป็นโก๊ะเป็นอะไร
คือมันจะต้อง มองเราในการที่เราสะดุดเมื่อกี้
เออ
เป็นความน่ารัก
เออ
ไม่ใช่เป็นความแบบ
โอ๊ยเป็นอะไรเออ่
เออใช อะไรอย่างนั้นซึ่งยากไงคะคนที่จะมองว่าแบบว่าเดี๋ยวสะดุดไอ้นู่นโกะไอ้นี่แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่เขาว่า L แบบพี่ๆสาวหล่อนะ LGBTQ มาจีบเยอะจริงไหมคะ
จ้ะ ว้าย
จริงปะ
จริงไหม
ไม่มี
เอ้า
ไม่มีเลย
แบบว่าเป็นแบบสเปค
อุ้ยมีหน่อยเถอะ
เอ้า
ใช่ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
คือเปิดใจใช่ไหม
เปิดใจไม่ติด
เปิดใจเปิดใจเปิดใจ
ถ้ามีแบบว่าเอ้ย
ใจ
เท่ๆมาเลย
เปิดใจแต่ไม่เปิดประตูออกจากบ้าน
เออนี่แหละ
ใช่ใช่
ทำไมคะทำไมเราไม่ออกจากบ้าน
เกสบอกว่าไม่ออกจากบ้านเลยอ่ะ
ทุกวันนี้ออกมากขึ้นแล้วนะใช่แต่ก็เพราะว่า คือติดนอนแหละ
อ๋อ
ใช่เราชอบการนอนเรารักการนอน
รักแท้แพ้เตียงเหรอ
แล้วแก
รักแท้แพ้เตียง
ใช่ใช่รักแท้อืม
<laughs> ก็คือไม่ลุกเลย
ใช่มันเป็นความสุขของเราค่ะ
หรือว่าสเปคเราสูง
ก็ สเปคเหรอ
หมายถึงตัวสูงน่ะ
อืม
เออ
จริงๆสเปคถ้าเป็นบุรุษพยาบาลก็ดีค่ะ คุณหมอกายภาพอะไรอย่างเงี้ยเออคุณหมอกายภาพก็ดีเหมือนกันใช่เอาจริงเพราะว่าเดี๋ยวก็ป่วยนั่นป่วยนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วก็ตรงกับ
แต่สุขภาพแข็งแรงเนาะตอนนี้
โอเคค่ะโอเค
ก็ เช็คแล้วเรียบร้อย ไม่ช่วงนี้ดารา
ทำไมอ่ะ
สุขภาพประจำปีอ่ะ
ดาราก็ไม่สบายบ่อยโอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ดีก็เป็นเนื้องอกอะไร
อ๋อ
หมายถึงคนอื่นอะนะ
อ๋อ อ๋อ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 
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ เราอะขำไม่หยุดเลยนะ
ไม่แต่เราแข็งแรง
อ๋อใช่ใช่แข็งแรงแข็งแรงดีแต่หัวใจไม่ค่อยแข็งแรง
ต้องทำยังไงล่ะ ลุกออกจากเตียงสิ
ออกที่สุดแก
มันต้องออกจากบ้านให้คนมาดามหัวใจหรือเปล่า
อืมอยากขอ how to การมีแฟนโดยไม่ต้องออกจากบ้าน
ถามพี่แนนถามพี่แนนผู้จัดการ
โอ้
ขายแพ็คคู่แล้วหนึ่ง
ถึงว่า
คบกับพี่แนนเหรอ
อ่ะถ้าวันนี้ให้บอกสเปค
คบกันเอง
บอกหน่อย
ที่เราอยากจะได้นะตอนนี้เลย
3 ข้อ
เปิดเลยเนี่ยนะอยู่จากบ้านอยู่บ้านเขาก็
เดี๋ยวช่วยกระจายข่าวให้
เริ่ม เอาให้พ้นมาริโอหน่อย
เออ
เออ3ข้อ
จริง
3ข้อ
แกน
อุ้ย
ว้าย
ได้แล้ว
หันไปสิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไปเลยเหรอ
มิติใหม่
ไม่
นี่มีกระจก
แล้วโอเค
สัมภาษณ์เสร็จกี่โมง
จ้า
ได้เลย
อ่ะต่ออ่ะ3ข้อ3 ข้ออ่ะ
จ้ะ
สามข้อให้มันพ้นมาริโอ
หนึ่ง
รวย มีไหม
อุ๊ยไม่
อ้าว
ใช่ใช่จริงๆเพราะว่ารู้สึกว่าเราหาเงินเองได้ ใช่อันนี้พูดจริงๆนะพูดจริงๆเพราะเรารู้สึกว่า
ไม่ต้องรวยออก
ใช่
อันหนึ่งไม่ต้องรวย
ใช่ไม่ต้องรวยเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยพบคนรวย
อ่าหนึ่ง โอ้โห
จริงๆหรือคือเราก็อาจจะชอบคนที่เหมือนแบบบ้านๆด้วยกันอย่างนี้ดีกว่า
อ่ะ ไม่ต้องรวยบ้านๆ 2 3มา 3รบเลย
ใช่ เอ่อ
ใช่ไหมแกชอบผู้ชายใช้คนละครึ่ง
คนละครึ่งพัด
ใส่เสื้อ
คนละครึ่งทาง
ไอ้นี่ไงที่แบบ
ปุ๋ยได้ปะ
สแกนหน้า
จ่ายสแกนอ่ะ
ไม่รู้จักไม่รู้
เนี่ย ออกจากบ้านบ้าง
ออกจากบ้านบ้าง
อ่ะข้อสามข้อสาม
เปิดทีวีบอก
ข้อสามมา
ข้อสามก็
ต้องหล่อไหม
ไม่
เอ้า
ไม่ต้องหล่อด้วย
เรานี่ยังไง
ไม่หล่อไม่รวย
ก็เป็นผู้ชายอุ๊ยแต่จริงๆไม่ติดนะเรื่องเพศ
เออ open open
open open ใช่เพราะคนรอบตัวเราก็อย่างเงี้ยค่ะใช่นะคะใช่เราก็ happy อยู่แล้ว
ชอบคนเอาใจไหมคะชอบคนเอาใจไหม
ใช่เออคนเอาใจไม่เท่าไหร่แต่คนต้องเข้าใจเรา
มองกลางค่ะมองกลาง
มากกว่าเข้าใจเราเพราะ
มองกลางค่ะ มองกลางค่ะ
อ๋อค่ะ
พี่แกนชอบคนตลกไหมพี่แกนชอบคนตลกไหม
ชอบนะชอบคนสนุกอย่างนี้ดีกว่าเออชอบ
อ่ะถูกแล้ว นี่ไง ติดไหม
เรา สนุกเลย
ไม่เป็นไร เอ้ยขำไม่อยู่แล้ว
คือก็ชอบคนสนุกแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันอะไรเงี้ยมันจะได้แบบ active ไปด้วยกัน ได้ได้
อ่ะใกล้จบแล้วฝากนำเสนอหน่อยเราจะมีอะไรนำเสนอบ้างธุรกิจธุรการ
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะมีเพลงใหม่นะคะ
จริงเหรอ
ในรอบ
ทำไมอ่ะ
อุ้ย comeback
อันนี้เรื่องน่าคุย
โอ้ตำนานนะ
ในรอบกี่ปี
อุ้ยในรอบหลายปีอยู่
เออ
เพราะเธอสะกิดใจฉันอะ
แต่
ใช่สกิด
สะกด สะกดใจไม่ใช่สะกิดใจจ้ะ
อะไรนะมันร้องว่ายังไงนะร้องยังไงร้องยังไงสะกดใจอ่ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่โดนลิขสิทธิ์หรอก
สงสัยเธอไม่ใช่คีย์นี้หนึ่งสอง
โดโดโด
สงสัยเธอสะกดใจฉัน
เออ
ด้วยคำว่า you love me ฉันเลยสะกดได้แค่คำนี้ ILOVEYOU.
เพลงกระเทย
เพลงกระเทย
แต่กระเทยร้องสะกิดนะเมื่อกี้
เราอะ
เพลงใหม่เพลงใหม่
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้ เพลงใหม่ใช่ค่ะเพลงใหม่
เป็นแนวไหนเป็นแนวไหนประมาณนี้
เป็นเพลงที่แบบว่าเหมือนเป็นความแบบเป็นความขี้เล่นของเราด้วยใช่อันนี้คือทำกับค่ายมานะคะใช่ค่ะ
ผู้ชายดี
collab กับค่ายมา
ผู้ชายหล่อ
ใครนี่ผู้ชายหล่อ
เราคุยเรื่องเพลงกันก่อน โอเคคือเพลงก็ชื่อเพลงว่าจับหน่อยจะวูบ
พี่ตีหรือเปล่า พี่ตี พี่ตีอะไร
โปรโมทเพลง
จับหน่อย
ยังไง
อย่างพี่แกก็สะกิดกันหน่อยจะได้
ขอภาพกล้องวงจรปิดตรงนู้น
ยังไงพี่ไป
เราข้ามเรื่องเมื่อกี้ไปนะคะ ใช่ก็คือเหมือนเอาความเหมือนความสนุกความขี้เล่นในตัวเราความแบบชอบแบบว่า แอลผู้ชายอะไรไปเรื่อยไปเปื่อยเนี่ยเอามาใส่ในตัวเราก็จะเป็นแบบ จับหน่อยจะวูบจะวูบจับจับจับอะไรอย่างนั้นใช่ เดี๋ยวต้องรอดูกันจ้ะเดี๋ยวเพลงกำลังจะปล่อยวันที่25นี้แล้ว
โอ้โห ทุกช่องทาง
ใช่ค่ะทางช่องทางของมาค่ะมาทีมใช่ทาง YouTube TikTok Facebook อะไรเงี้ยล่ะ
Queen กลับมาแล้ว Queen of Dance
แต่ครั้งนี้จะเป็นเต้นแบบเต้นอาจจะไม่ได้แบบรุนแรงมากจะเป็นเหมือนแบบ เป็นแบบบท บทแบบ
เป็นยั่วเป็นอะไร
เต้นยากไหมคะเพลงนี้เต้นยากไหม
ไม่ยาก
เอาเมื่อกี้
cover ได้ไหม
สามารถ cover ได้ไหม
cover ได้ไหม
ได้
ลอง
ใช่
ยังไงลองสอนนิดนึง
แค่แบบจับจับจับ เป็นแบบจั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 บ เลยทำมาประมาณนั้น ใช่จ้ะ อะไรนะคะ เอาเงียบ
เรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอโอเค เดี๋ยวเพลงยังไม่จบเลยฉันยังพูดเพลงไม่จบ
เอายังไง
ชื่อเพลงจับหน่อยจะวูบนะคะ ใช่ก็
ปล่อย
ปล่อยแล้ว
ใช่ปล่อยวันที่25นี้นะคะฝากด้วยฝากมีท่าเต้นด้วย ฝากแบบว่าเต้นกันใน TikTok อะไรได้ใช่ติดตามด้วยเพราะว่าแกนก็มีส่วนร่วมในการคิดท่าเต้น ใดๆด้วยรอดู MV กันนะจ๊ะตั้งใจมากๆจ้ะ
พระเอกมีใครมาเร็ว
ไม่มีพระเอกอุ้ย ก็ยากเหมือนกัน แต่ไม่มีพระเอก MV ค่ะ อันนี้ใช่เป็นเราโซโล่เป็น dance อะไรไปใช่
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
มีเต้นกับผ้ามงผ้าม่าน เออไม่ธรรมดา
กี่ ปีจำได้ไหมคะที่แบบ
comeback ในรอบกี่ปี
พอคร่าว
20 10
จริงๆก็ comeback ในรอบ
มองกลางลูก
อ๋อโอเค comeback ในรอบ2 ปีมั้งคะ
อ๋อ
ใช่ ก่อนหน้านี้ก็มีเพลง แต่ว่าเงียบไง เราไม่รู้จักกันไง
ๆโอเค
ใช่
แก้มือแก้มือ
เออแก้มือแก้มือเลยเพลงนี้จับหน่อยจะวูบนะคะฝากด้วย
อ่ะเสร็จไหมขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแก